สวัสดีครับพี่น้องที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือ กิ่งตอนผักหวานป่านะครับ จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ นี่ครับ พี่น้องดูราก รากเขาใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะครับ สมบูรณ์ พร้อมที่จะนำไปปลูกเพราะเป็นรากที่ได้มาตรฐานนะครับ เป็นกิ่งตอนผักหวานป่า พันยอดสีทองใบใหญ่ นี่ฮะ พันยอดสีทองใบใหญ่เนี่ยครับ ก็จะอมเหลืองนิดๆยอดเขานะครับ น่ารับประทานมากเลยนะครับ นี่ฮะ จึงเรียกว่าผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่ครับ สมบูรณ์ครับ จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ กิ่งตอนของเราก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ กำลังดีนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงทนทานได้มาตรฐานนะครับ นำไปปลูกแล้วอัตราการรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พี่น้องจะนำไปปลูกนะครับ ข้างรั้วบ้านก็ได้ครับ อันนี้เราปลูกบริเวณรั้วร้านอาหารครับ หรือพี่น้องมีพื้นที่จำกัดนะครับ ปลูกบริเวณข้างรั้วบ้านก็ได้นะฮะ ลองดูยอด อันนี้ปลูกด้วยกิ่งตอนนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ ปลูกด้วยกิ่งตอน ข้างร้านอาหารของเรานะฮะ เป็นพันยอดสีทองนะฮะ ยอดสีทองใบใหญ่ครับ ถ้ามีพื้นที่พอที่จะนำไปปลูกก็พี่น้องก็ปลูกได้เลยนะครับ ปลูกทีๆครับ นี่ฮะ เป็นกิ่งตอนนะฮะ อันนี้ปลูกด้วยกิ่งตอนบริเวณรอบๆอ่าร้านอาหารของเรา ให้พี่น้องเห็นกันชัดๆ นี่ฮะ วันนี้ผมปลูกไว้ริมรั้วนะฮะ ริมรั้วบ้านด้านนอก เนี่ยพี่น้องดูนะฮะ ปลูกริมรั้วบ้านก็ได้ครับ เนี่ยกิ่งตอนนะครับเนี่ย กิ่งตอนผักหวานป่า นี่ครับ ริมรั้วบ้านนะฮะ ปลูกได้ครับ ครับสนใจก็ติดต่อทักทาย เข้ามานะครับ เป็นพันธุ์แท้นะฮะ พันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ นะครับ จากสวน ผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ นี่ฮะอันนี้เราก็ เริ่มออกรากแล้วเราตอน นะ นะฮะ เราตอนไว้ก็คือ กิ่งสวยงามนะครับ พันธุ์แท้นะครับแท้ยังไงพี่น้องดู ดูยอด นี่ อมเหลือง แล้วก็ยอดเขาเรียกว่ายอดสีทองใบใหญ่ดูใบครับ ใบใหญ่นะฮะนี่
ครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางสวนด้วยนะครับ
นี่ครับ